สวัสดีค่ะ หลังจากที่เจ้รีวิวนิยายจากฝั่งจีนแนวสยองขวัญกันไปแล้ว เรามาเปลี่ยนอารมณ์กับนิยายไทยแนววงการบันเทิงและเมะลูกหมาขี้อ้อนกันบ้างค่ะ จะบันเทิงขนาดไหนแล้วก็ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ กับเรื่องแรกคลื่นความถี่ต่ำ แต่งโดยดวินค่ะ เรื่องนี้เนี่ยมีการนำไปทำเป็นซีรีส์แล้วด้วยนะคะ มา on air กันแล้วด้วยทางช่องอมรินทร์34 แล้วก็ทาง iQIYI ค่ะ แนวของเรื่องค่ะ เป็นนิยายแนวฟีลกู๊ดวัยทำงาน แนวเหนือธรรมชาติ น่าค้นหา ลึกลับ แล้วก็น่าติดตามค่ะ เมะลูกหมาแน่นอนว่านายเอกเนี่ยจะต้องอายุมากกว่าเนาะ ส่วนพระเอกเนี่ยก็จะเป็นแนวขี้เล่นเป็นกันเอง ไอ้เต้าโกลเด้นตัวใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ เรื่องนี้มีจักรวาลนะคะ ซึ่งก็คือเรื่องทำนายทายทัพกับความรักทำมุม2องศา แต่ไม่ได้ต่อกันค่ะ สามารถอ่านแยกกันได้ แค่ตัวละครเนี่ยจะเกี่ยวเนื่องกันในความสัมพันธ์ของเพื่อนแล้วก็พี่น้องค่ะ ในแต่ละเรื่องเขาจะอธิบายไว้อยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นสามารถเข้าใจได้ค่ะ เนื้อเรื่องคร่าวๆค่ะ เปิดเรื่องมาที่ม่อนกับความฝันถึงอดีตวัยเด็ก ในทุกๆวันนี้ของทุกปี ม่อนจะฝันถึงเพื่อนสนิทสมัยเด็ก ที่ได้สัญญาเรื่องหนึ่งไว้ด้วยกัน แต่ก็ไม่สามารถทำได้ทันเวลา ความฝันนี้เหมือนเป็นสิ่งที่ม่อนยึดติด และเป็นแผลในใจที่ไม่เคยจะปลดปล่อยตัวเองได้เลย จนเรื่องลากเลยยาวมา จนตัวเขาเองก็เรียนจบมหาวิทยาลัย และเข้าทำงานกับบริษัทรับออกแบบบ้านแห่งหนึ่ง ที่สามารถรับงานตามโจทย์ที่ลูกค้าต้องการได้ ทำไมกันนะ จนถึงตอนนี้ม่อนเองถึงยังไม่สามารถลืมเรื่องในวันนั้นไปได้อีก การใช้ชีวิตทุกวันของม่อน โดยการเก็บเรื่องนี้ไว้ในใจเรื่อยๆ โดยไม่ปริปากบอกใคร ด้วยเพราะกลัวว่าพวกพี่ๆจะเป็นห่วง เลยพยายามโตขึ้นและเข้มแข็งโดยตัวเองมาโดยตลอด จนกระทั่งม่อนได้รับโทรศัพท์จากพี่ชายที่เป็นญาติทางเชียงใหม่ เรื่องที่ว่าหลวงตาที่ม่อนนับถือฝากสร้อยพระมาให้กับม่อน แต่ไม่ได้ฝากคำพูดอะไรมา และประจวบเหมาะกับทางพี่บัว หรือญาติผู้พี่อีกคนที่ทำงานเป็นผู้จัดการนักแสดง กำลังจะส่งนักแสดงอย่างเทมไปทำงานพอดี เลยว่าจะฝากเด็กในสังกัดพี่บัวคนนั้นให้เอามาให้ การนัดเจอกันกับพี่บัวและตัวแทนที่ว่าจะนำพระมาฝากให้ม่อน ดันมาพร้อมกับเรื่องราวคล้ายเรื่องในวันวานกับความฝันของม่อนนั้นอีก ทุกเรื่องที่เข้ามาในเวลานี้ต้องการจะบอกอะไรกันแน่ ต้องไปทดลองอ่านกันเองแล้วค่ะ เรื่องต่อมายังอยู่ในแนวเมะลูกหมาขี้อ้อนกับเรื่องรักนี้ไม่ได้เซอร์วิส แต่งโดย LuaAimei ค่ะ แนวของเรื่องยังคงเป็นนิยายแนวฟีลกู๊ดวงการบันเทิงแนวคู่จิ้นนะคะ มีออกรายการร่วมทำภารกิจเพื่อให้สำเร็จ ที่สำคัญเมลูกหมาตัวใหญ่ขี้อ้อน แต่ก็ไม่ได้อ้อนหนักมากเนาะ อ้อนเบาๆ ตาใสน่ารัก รวมๆก็โกลเด้นดีๆนี่แหละค่ะ เรื่องนี้เนี่ยสามารถอ่านยาวๆ ไร้ดราม่าทั้งเรื่องนะคะ คือมีปมบางอย่างนิดหน่อยของตัวละครหลัก แล้วก็น่าติดตาม เพราะว่าเจ๊อ่านยิงยาวจนลืมเวลานอนไปเลยค่ะ แถมลุ้นไปตลอดว่าจะลงเอยกันยังไงอีก พูดยาวขนาดนี้ เจ๊พาไปต่อกันในเนื้อเรื่องคร่าวๆบ้างดีกว่าค่ะ เริ่มเรื่องจากการรวมตัวกันของคนในวงการบันเทิง เพื่อมาทำภารกิจในรายการเรียลิตี้ชื่อดังที่ออนแอร์ในช่องทางออนไลน์ค่ะ การรวมตัวกันในครั้งนี้นำพาหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ในวงการบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นทั้งนักร้อง นักแสดง และก็อื่นๆ เข้ามาทำภารกิจที่จะบอกให้ไปทำ แล้วก็จะเปลี่ยนไปในแต่ละอาทิตย์ พร้อมเกมสนุกๆ สถานการณ์เฉพาะหน้าที่ต้องคอยแก้ไขด้วยค่ะ ภารกิจแรกของการมาพบกันระหว่างปลาย นักแสดงหนุ่ม ผู้มีชื่อเสียงในวงการมายาวนาน ทั้งที่เล่นบทพระเอกแค่เรื่องเดียว แต่มีเหตุให้ไม่ได้แสดงเป็นตัวละครหลักมากเท่าที่ควร และคิมหันหนึ่งในสมาชิกวงบอยแบนด์ที่ขึ้นชื่อว่าเกลียดเกย์เอามากๆ ดีที่ผู้จัดการส่วนตัวของปลายมากระซิบบอกว่าให้ปลายอยู่ให้ห่างจากคนคนนี้ให้มากที่สุด การมาร่วมรายการเรียลิตี้ของปลายในครั้งนี้คงจะไม่ใช่งานง่ายอีกแล้วละสิ แล้วปลายจะหาทางที่ไม่ต้องเข้าใกล้กับบุคคลอันตรายที่ว่าได้หรือไม่ ต้องไปทดลองอ่านกันที่ลิงก์ที่จะทิ้งไว้ให้ใน description box นะคะ เขายังเปิดให้ทดลองอ่านกันทั้งหมด 10 ตอนค่ะ และสำหรับเรื่องคลื่นความถี่ต่ำก็เปิดให้ทดลองอ่านกันทั้งหมด 8 ตอนค่ะ ถ้าใครอ่านแล้วชอบใจเจ้าลูกหมาโกลเด้นอย่างคิมหันแล้วก็เทมของเราแล้วก็ไปตามต่อกันที่เล่มนะคะ รับรองว่าสนุกได้ใจอยู่ หรือใครจะไปในรูปแบบอีบุ๊กก็ได้เหมือนกันค่ะ เผื่อใครไม่ใช่สายเก็บเล่มเนาะ อยากรู้ว่าเจ๊จะหยิบนิยายแนวไหนมารีวิวกันอีกแล้วก็ กดติดตามกันไว้ทั้งทาง YouTube และ Facebook นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ขอบคุณที่รับชมกันมาจนจบค่ะ วันนี้เจ๊ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ